บ่แม่นมีเห็ดผีเบื่อปนบ่น้อพี่น้อง แกงเห็ดรวมมิตรครับวันนี้ มี เอ่อ เห็ดดอกมะอึ เห็ดมันปูภาคกลางเอิ้นเห็ดก่อแดงครับ เห็ดไข่ เห็ดระโงก เห็ดหน้าแหล่หน้าหมองครับ นี่แกงเห็ดรวมมิตรเลยมาพี่น้องลงมือ ใส่น้ำ พอบ่ล่ะ หาอีก ไปเอาอีกขวดก่อน อ่า เครื่อง เครื่องครับ เอา ถือกล้องยากครับ เดี๋ยวขอจัดการสักครู่นะครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ ต้อนรับสู่แซบเสยofficial นะครับ สำหรับ อี พี นี้ ชวนพี่น้อง แกงเห็ดครับ แกงเห็ดรวมมิตร พอดีมันได้มาอย่างละเล็กอย่างละน้อยอะนะครับ ก็เลยเอามาแกงในนี้ก็สิมีเห็ดก่อแดง เห็ดระโงกครับ อ่า เห็ดดอกมะอึ เห็ดไข่ เห็ดตะไคครับ แล้วก็เห็ดหน้าแลหน้าหมองครับ แล้วก็มา มาแกงเป็นหม้อเดียวกันเลยครับ ก่อนเริ่ม อี พี นี้นะครับ ฝากพี่น้องอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กำลังใจกับแซบเสยofficial เด้อครับ เห็นแล้วจะไปกินนำกันเด้อ ฝากนำครับพี่น้องครับ อ้อมก่อนครับบัดนี้ อ้อมให้เห็ดสุกจบดีครับ เดี๋ยวอันตราย จะเขาเอิ้นผักมันหยังซะล่ะครับ ใส่เห็ดส้มมันอันนี้ครับ เอา ใส่ไปกำนึง ถ้าซิมเบิ่งตอนท้ายมาถ้าผสมอะไรจะว่ากัน ห่วย บ่แม่นฟองเบื่อบ่ล่ะ <laughs> สิบ่แปะตายซะบ่ล่ะพี่น้องเอ้ย งามแล้ว คักคักคักแล้วครับ คักเลยพี่น้องเอ้ย ให้เห็ดมันสุกจบดีครับ อ๋อ แล้วมากินพร้อมกันกับพี่น้อง เรียบร้อยครับ แกงเห็ดป่าหม้อแรกในชีวิตนะครับ สีสันจัดจ้านเน้นนัวเน้นองตวง อ๋อ ซิมเบิ่งแล้วคือจ้าดขนาดครับ ไป พี่น้องลุยเลย ลงมือ เดี๋ยวไปพ้อกันตอนกินแล้วครับ มาครับพี่น้องครับ เรียบร้อยแล้วครับ โอ้ แกง แกงเห็ดดินถ้วยแรกในชีวิตเลยครับ หม้อแรกในชีวิตเลย เป็นแกงเห็ดรวมมิตรนะครับ ได้มาอย่างละนิดอย่างละหน่อย เพราะว่ามัน มัน มันบ่ได้อย่างเดียวมาหลายนะครับ ในนี้ก็สิมีเห็ดระโงกครับ เห็ดตะไคครับ อ่า เห็ดหน้าแหล่หน้าหมองครับ เห็ด อ่า เหลืองๆนี่เห็ด อ่า ผักมะอึ บ้านผมเอิ้นเห็ดผักมะอึครับ แล้วก็ เอ่อ มีเห็ดเผิ้งอยู่พร้อม มาพี่น้อง ซิมนำกันครับ เป็นกำลังใจให้ป๋าแจ๊คได้เด้อครับ อย่าลืมเด้อกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้นำครับ อี พี นี้ป๊าด อ่า มีเห็ดก่อแดงพร้อมอย่างนึง เห็ดไข่ ซิมเบิ่งน้ำ แกงเอง นัวถึงใจ ผมตำข้าวเบื่อครับ ข้าวหม่าใส่น้ำน้อยนึง อยากให้น้ำมันอุดตัวนัวๆนะครับ มาพี่น้องลุยเลย ไปหามาเอง ให้มันแซ่บครับ ปั้นกับข้าวเหนียว ฮ้อน เอาน้ำตาลลงจากหม้อ ถ้าแม่นหลัง อี พี นี้ไปแล้วป๋าแจ๊คมาอยู่เนี่ย แสดงว่าไปแล้วเด้อครับพี่น้องเป็นกำลังใจให้นำเด้อ สิเป็นขึ้นในข่าวซะบ่ล่ะ อืม อืม เห็ดดอกมะอึครับ ชิมเบิ่งก่อน หวานหวาน หอมหอม อือ เข้าปาก เข้าท่า <laughs> เห็ดไข่ เห็ดไข่ใหญ่ เห็ดไข่ใหญ่ โอ้ยอยากสูดเลยย่านฮ้อน โอ้เห็ดก่อ เห็ดก่อ เห็ดก่อครับ เห็ดก่อแดง เป่าสะก่อนย่านลวกปาก ย่านฮ้อน หอม หอมเห็ดก่อ อืม เห็ด เห็ดมันปู เห็ดผักมะอึนะครับ แซ่บสุด อ๋อ หอมผักอีตู่ขนาด ฮ้อนพี่น้องเอ๋ยย่านลวกปากแม่งดอก อืม ไปเรียกมาเลย ถึง เห็ดละโงก เห็ดละโงก หวานจ้วยๆ ให้ซื้อกินบ่ซื้อครับโอ้ยเห็ดระโงกเห็ดระโงก หามาแกงตัวเองกินอยู่ เห็ดไข่เห็ดไข่จูมเห็ดไข่จูมเห็ดไข่น้อย คักเลยพี่น้องเอ้ย เห็ดไข่ดอกใหญ่นะ คือใหญ่แห้งเท่าไหร่บ่ลวกปากซะบ่ล่ะ ตักขึ้นมาไว้ให้มันเย็นซะก่อน <laughs> ตักขึ้นมาไว้ให้มันเย็นครับ เห็ดมันปูครับเห็ดดอกมะอึ อืม อืม เห็ดเผิ้ง อืม <laughs> จะมายังน้อยบ่ได้มากินคือนี่นะครับเห็ดนะ เห็ดเผิ้งเห็ดเผิ้งอืม เอาเห็ดเผิ้งกระตับเห็ดดอกมะอึ ของน้องของน้อง น้ำซุปฮ้อนๆพร้อม กินฮ้อนๆก็มาแซ่บกว่าเนาะ เมาครับเนาะ อืม จ้ำแจ่วปลาแดก แจ่วปลาแดกเรือ อืม เอาก็จับไปแล้ว นี่นะครับ นึ่งไว้พร้อม นึ่งใส่เกลือ กินกับแจ่วปลาแดก ซิมดู แซ่บทำไม เห็ดขาวดินครับ นัวใช่ป่ะ อืม แซ่บคือกัน แต่ไฮไลท์เลยวันนี้คือนี่แหละครับแกงเห็ดแกงเห็ดหม้อแรกในชีวิตครับมัน เหมือง อืม ฮ้อน <laughs> สมพอเขาจะว่าเห็ดไข่มันแซ่บ ได้หลายๆ มารอบหน้าปิ้งตำป่นเด้ อื้อหือ อืม กระตับเห็ดดอกมะอึพร้อม อื้อหือ อืม เข้ากันครบ อืม มุนนะครับ น้ำลายทางใต้ครับ รู้สึกเห็ดมันปูนี่แซ่บ หวานหวานหอมหอม เนาะอีกสักคำนะครับ อืม หาดอกงามๆดู แซ่บแซ่บ แซ่บอยู่ครับ คัก คักแท้ ไปหามาอีกก่อนนะ ดอกจูมๆเลย นี่ โอ้ยกระตับเห็ดละโงกน้อยพร้อม โอ้สามเลยครับ เห็ดก่อกระตับเห็ดละโงกกระตับเห็ดดอกมะอึพร้อม โอ้ยอย่าตกไหมล่ะ เอาเอาเอา โอ้ยมันนัวแฮง สามเห็ดกระตับกันเลย อืม เดี๋ยวก่อนแซ่บ ฮ้อนคอหวานรวมรวม <laughs> เทื่อหน้า ครับ ถ้าหาได้สิหาแต่ เห็ดดอกมะอึนี่หลักๆครับเห็ดผึ้งแล้วเห็ดละโงกเห็ดไข่โอ้เอาหมดคือเก่า <laughs> อ่ะครับพี่น้องสำหรับ อี พี นี้นี่กินแซ่บหลายบอกเลยครับนัวแห้งแกงเองหม้อแรกในชีวิตเป็นกำลังใจให้ป๋าแจ๊คนำเด้อครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ให้นำถ้ายังเห็น อี พี หน้าออกแสดงว่าป๋าแจ๊คยังอยู่นะครับพี่น้องครับ <laughs> ฝากนำเด้อครับ ขอบคุณหลายๆทุกยอดไลค์ทุกยอดติดตามทุกยอดซับครับผมพบพ้อกัน อี พี หน้าครับ